สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดชมวิวชุมชนคลองตากก เขตคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ กำลังมาถึงเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศสวยๆที่จุดชมวิวชุมชนคลองตากก บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศดีมากๆเลยลมพัดเย็นตลอดเลยอันนี้ร้านอาหารขอบฟ้าลาตะวัน บรรยากาศเย็นๆที่ จุดชมวิวชุมชนคลองตากก บรรยากาศดีมากๆเลย ลมพัดเย็นตลอดเลยช่วงนี้ อันนี้ร้านอาหารขอบฟ้าลาตะวัน เดี๋ยวเราไปดู ไปชมวิวกันเลย ลมเย็นดีมากๆ จุดชมวิว ชุมชนคลองตากก สวยงามมากๆ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลย โอ้โหสุดยอด เดินชมวิว ตอนนี้ลมแรงมากเลยตอนนี้ ลมพัดแรงมาก หมวกเดี๋ยวหมวกปลิว กลัวหมวกปลิวมาก โอ้โหสุดยอด วิวสวย สุดยอด ว้าวสวยสวย เป็นลำแสงสวย